ผู้บังคับการตำรวจจังหวัดชุมพรเปิดทำการฝึกตำรวจอาสาสมัคร เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สถานีตำรวจภูธรปากน้ำหลังสวน อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร พลตำรวจตรีสุทธินาถสุดยอดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร เป็นประธานในการเปิดการฝึกอาสาสมัครตำรวจบ้าน สถานีตำรวจภูธรปากน้ำหลังสวน โดยมีพันตำรวจเอก อภินันท์ โกสันวิทย์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากน้ำหลังสวน กล่าวรายงานและพันตำรวจโทโกสิทธิ์ กาญจนโกมล รองผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรปากน้ำหลังสวน นำผู้ใหญ่บ้านกำนัน นายกอบต.และเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ พลตำรวจตรีสุทธินาถสุดยอดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรกล่าวว่า ในปัจจุบันการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจมีปัญหา เนื่องจากกำลังพลขาดแคลนไม่เพียงพอต่อการวางมาตรการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนในขณะที่ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันมีมากขึ้น ทั้งปัญหาด้านการแพร่ระบาดของยาเสพติด ปัญหาเด็กและเยาวชน ปัญหาอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆ อาสาสมัครภาคประชาชน จึงมีบทบาทในการช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเป็นอย่างมาก จนแทบพูดได้ว่า หากไม่มีอาสาสมัครเข้ามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะไม่สามารถดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานีตำรวจภูธรปากน้ำหลังสวนมีอาสาสมัครอปปร.ที่เข้ามาช่วยเหลืองานของตำรวจอยู่แล้ว แต่บางครั้งทำให้เกิดความสับสนและการซ้ำซ้อน ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จึงมีนโยบายที่จะรวมอาสาสมัครภาคประชาชนทุกชุดเข้าด้วยกัน อยู่ใต้กฎระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รองรับอย่างถูกต้อง จึงเปิดรับสมัครและฝึกอบรมอาสาสมัครตำรวจบ้านขึ้น โดยมีอาสาสมัครตำรวจบ้านเข้ารับการฝึกอบรมในวันนี้จำนวน หนึ่งร้อย คน